สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่นะครับวันนี้ยืนอยู่ที่ สวน สวนหย่อมนะครับแล้วก็ ในพื้นที่โครงการหมู่บ้าน เดอะเอเทียมนะ ซอยนะครับเพิ่มสินยี่สิบแยกห้านะครับ ก็หมู่บ้าน เดอะเอเทียมนะครับก็เป็นโครงการประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหลังคาเรือนนะ หรือว่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเฟสนะครับ วันนี้ ก็ได้มา ระบายความในใจนะ ให้เพื่อนช่างตัดผมทั้งช่างตัดผม barber ตัดผมชาย ร้านเสริมสวยทั่วประเทศได้ฟังกัน สองคลิปที่ผ่านมาก็ได้ถ่ายวิดีโอรีวิว บรรยากาศนะครับ ร้านตัดผมร้านเสริมสวยย่านสะพานใหม่เป็นยังไงครับ ปิดเรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายได้เป็นศูนย์ทันทีเลย เมื่อคืนนี้ก็ได้ฟังข่าวนะครับจากโฆษก สบค นายแพทย์วิษณุ นายแพทย์วิษณุโยธินนะครับ จำแต่จำได้แต่ชื่อ นะครับก็เป็น โฆษกศูนย์บริหารโควิดนะ ก็บอกว่าทางสบคจะมีการเสนอล็อกดาวน์นะครับ สองเดือน แค่ฟังนี่ก็เครียดเลยนะสองเดือน นะครับโดนล็อกดาวน์มาเท่าไหร่ครับ ตั้งแต่วันที่สิบ กรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนี้ก็ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันแล้ว อันนี้จริงบรรยากาศร้านตัดผมร้านเสริมสวยมันเงียบมาตั้งแต่ โควิดระบาดแล้วครับ ตั้งแต่สามเดือนหกเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับพวกเราก็ ประคับประคองหารายได้จุนเจือครอบครัว มีมากมีน้อยแล้วก็ตัดไป นะครับ เพื่อ หาค่าเช่าหาค่าน้ำค่าไฟ สิ่งที่ ข่าวนะครับ คณะรัฐมนตรีนะครับ ได้อนุมัติงบประมาณเยียวยานะครับ คนละ ห้าพัน บาทสองเดือนนะ ก็ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวไปหาไปหาติดตามข่าวใน YouTube หรือว่า สำนักข่าวที่เชื่อถือได้นะ ในฐานะนะครับของ ช่างตัดผมผู้ประกอบการร้านตัดผมชายผมหญิง ช่างใหญ่ก็รู้สึกนะครับ เหมือนเหมือนกับ เพื่อนพี่น้องทุกท่านนั่นแหละที่ ประสบปัญหาว่าสิ้นเดือนจะเอาที่ไหนจ่ายค่าเช่า เจ้าของบ้านเจ้าของร้าน ที่เขาให้เช่าเนี่ย เขาจะผ่อนปลนให้เราไหมเขาจะเว้นไหมนะครับ เพราะว่าคำสั่ง ปิดร้าน เสริมสวยตัดผมเนี่ย นะครับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ สิบกรกฎาคมหกสี่นะครับคำสั่งที่หนึ่งนะครับ คำสั่งที่สองก็ เริ่มแต่วันที่ยี่สิบ กรกฎาคมหกสี่นะครับ ต่อมานะครับ ก็คือวันที่สองนะครับจะถึงเนี่ยก็คือพรุ่งนี้ เขาจะสั่งปิดไปอีกนะครับสิบสี่วันคือล็อกดาวน์เพิ่มไปอีกสิบสี่วันนะครับในสิบสามจังหวัดสีแดงเข้มนะควบคุมสูงสุด แล้วเขาจะจะมีการพิจารณา เพิ่มนะครับจังหวัดที่ มีการติดเชื้อเพิ่มเข้ามาอีกนะ นะครับ ก็ทำให้ช่างตัดผมนะครับรู้สึกเครียดกังวลใจ ไม่มีที่พึ่งแล้ว ร้านที่เคยประกอบอาชีพทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว ไม่มีรายได้เลยสักบาทเลยรายได้เป็นศูนย์ บางท่านนะครับ เปิดร้าน ตัดผมร้านเสริมสวยหนึ่งร้านเลี้ยงครอบครัว หกเจ็ด ชีวิตนะ สำหรับสำหรับเงินเยียวยานะครับ สามพัน ห้าพัน น่ะ มันไม่เพียงพอนะครับอีกทั้งอะไร จ่ายล่าช้า นะครับมีนะครับพี่ๆบางท่านก็บอกว่ายุให้ช่างใหญ่ด่ารัฐบาลนะครับ ซึ่งช่างใหญ่ด่าไม่เป็นแล้วก็อย่างหนึ่งด่าไปก็เหนื่อยเปล่า ใครก็จะมาฟัง ใครก็จะมา สนใจอาชีพตัดผมอาชีพเสริมสวย ที่ เป็นส่วนน้อยนะครับ รัฐบาลก็จะมองถึงภาพรวมนะว่า อ้าวศูนย์บริหารโควิดเช็คยอดมาดิ ตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้เท่าไหร่ หนึ่งหมื่น สองหมื่นนะครับตอนนี้จะแตะสองหมื่นแล้ว วันนี้ก็หมื่นแปดเมื่อวานก็หมื่นเจ็ด แต่ช่างใหญ่มุมมองอีกมุมมองหนึ่งคืออะไร ผู้ที่รักษาหายแล้วกลับบ้านเนี่ยเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นบวกลบคูณหารก็ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับก็คือมีการหาย แต่ที่น่าเป็นห่วงนะครับที่ น่าเศร้าสลดใจ นะครับใน ยุคนี้นะครับ ผู้ที่ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับลงปอด เตียงรักษา ไม่มี หาไม่ได้แล้วนะครับในกรุงเทพ นะครับ ถังออกซิเจน ไม่มี บางที่ก็ถังหมดออกซิเจนหมด ผู้ที่ติดโควิดแล้วลงปอดนะครับเชื้อลงปอดมันจะเป็นฝ้านะปอดแล้วก็อะไร หายใจติดขัดนะครับต้องใช้อะไรเครื่องช่วยหายใจในการ ทำให้เขาหายใจได้นะ นะครับสิ่งสำคัญคือวัคซีนเนี่ย ไม่มีฉีดนะครับ ไม่มีฉีดทั่วถึงนะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าพวกอสนะครับคุณพี่อาสาทั้งหลาย ครับ แล้วก็อะไร สัปเหร่อ นะครับแล้วก็กู้ภัยที่เขาไปทำอยู่หน้างานเนี่ยใส่ชุด พี อี ใส่ชุดป้องกันแล้วเนี่ย มันก็เกิดความเสี่ยงนะ ขนาดหมออยู่ในโรงพยาบาลอยู่กับผู้ป่วยนานๆนะ ก็ยังติดเลยนะครับ ทีเนี้ยพวกเราอะช่างตัดผมเนี่ย วัคซีนก็ไม่มีให้ฉีด เขาให้อยู่บ้านเฉยๆให้ไปทำอะไรอะตอนเนี้ย จะให้ไปตัดหญ้าครับจะให้ไปขายกับข้าวอ่ะ จะให้ไปอะไร จะให้ไป ทำอย่างอื่นมันทำไม่ได้ เพราะว่าช่างตัดผมมันเป็นงานอะไร เป็นงานศิลปะชั้นสูงเป็นทักษะที่ ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนะครับ ทำกับข้าวเหมือนกันนะไม่ใช่ว่า ให้ไปทำกับข้าวขายนะ ยากนะจะให้ไปทำอะไร นะครับก็เกิดความเครียดกันเครียดสะสม ช่างใหญ่ก็เครียดนะครับ เปิดร้านตัดผมก็ไม่ได้ เปิดโรงเรียนตัดผมก็ไม่ได้เปิดสถาบันสอนตัดผมก็ไม่ได้ ก็เหลืออยู่ช่องทางเดียวคือช่องทางของ YouTube นะครับซึ่งจะสอนตัดผม นะครับ ก็มี YouTube มีวิดีโอลงก็อะไรต่อเมื่อมีลูกค้าให้ตัดผมตามบ้าน บางท่านก็ไม่ให้ถ่ายอีกนะครับก็ออกไม่ได้อีก ยากเข้าไปใหญ่ ศูนย์ฝึกวิชาชีพสารพัดช่างโรงเรียนเสริมสวย สถาบันต่างๆศูนย์ฝึกวิชาชีพปิดหมดเลย ขนาดสวนสาธารณะ ลานกีฬาอะไรเนี่ยยังเขายังไม่ให้เปิดใช้เลย ปิดล็อกกุญแจหมดเลย นะครับ ขอขอให้เพื่อนๆนะครับ เตรียมตัวเตรียมข้าวสารอาหารแห้งมาม่าตุนเยอะๆไข่เยอะๆ กินไข่นะครับจนหน้าจะเป็นไข่หมดแล้วเนี่ย ไม่ไข่เจียวก็ ไข่พะโล้ ไม่ไข่พะโล้ก็ข้าวผัดไข่ หรูๆหน่อยก็ไข่น้ำ ก็ยังดีที่มีกินนะครับ สามทุ่มนะพวกเราก็ต้องรีบเผ่นเข้าบ้านกันหมดแล้ว ถนนหนทางเงียบ ถ้ามีการล็อกดาวน์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยห้ามลุกห้ามชาวบ้าน ประชาชนออกจากบ้านเนี่ย ผมฝากถามถึงรัฐบาลนะว่า คุณจะเอาข้าวกล่องที่ไหนมาส่งเขาทั่วประเทศอ่ะ คุณจะงบประมาณงบประมาณมาจากไหน นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ผมก็มีแนวคิดนะครับกับ พันธมิตรกับครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็ปรึกษาหารือกันว่า เราจะตั้งเป็นชมรมหรือว่าจะตั้งเป็น ศูนย์วอลลุ่มนะครับในการรับบริจาคสิ่งของ เงินทองไปซื้อเวชภัณฑ์ นะครับยา หรือ ถังออกซิเจนหรืออะไรเครื่องทำออกซิเจนหรือข้าวสารอาหารแห้งส่งตรงถึงช่างตัดผมที่ติดโควิดอาการหนัก ทั่วประเทศดีหรือไม่นะครับ ก็ให้เพื่อนพี่น้องประชาชน แสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์นี้มานะครับ บางท่านนะครับก็บอกว่าตัวใครตัวมัน ต่างคนต่างอยู่อยู่เฉยๆ บางท่านก็บอกว่า มันก็ต้องช่วยกัน ถึงเราจะไม่ใช่เป็นครูบาอาจารย์ก็ตามไม่รู้จักกันก็ตามแต่มันเป็นอาชีพเดียวกันพวกเราต้องเกาะกลุ่มจับมือกันไว้ นะครับกลุ่มที่ มีการช่วยนะครับก็มีช่างกลุ่มชชชนะครับช่างช่วยช่างนะครับของอาจารย์เด่นของอาจารย์โก้มหาชัย นะครับอีกกลุ่มนึงก็จะเป็นของอาจารย์สถาพรอยู่โตหรือว่าอาจารย์แม็กยูเทิร์นแล้วก็อาจารย์นิดหายห่วงอยุธยา หรืออาจารย์เอเอสซินะครับ นะครับครูบาอาจารย์นะครับ ทุกท่าน เขาก็มีการรับบริจาคมีการช่วยเหลือนะครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่รู้จักที่ร้องขอไปนะครับส่วนลูกศิษย์ของช่างใหญ่เนี่ย แล้วก็ พี่น้องประชาชนนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเราก็เป็นตัวเล็กๆนะครับ สิ่งที่จะต้องทำนะครับก็ต้องมีการต้องมีการขออนุญาตนะครับขออนุญาตรับบริจาคขออนุญาต เรี่ยรายนะครับขออนุ ส่วนถ้าเป็นทำแบบในนามส่วนตัวเนี่ยมันทำได้ง่ายมันคล่องนะแต่ก็อยากให้มีการตรวจสอบให้โปร่งใสให้มันตรงไปตรงมานะครับมีการรับบริจาคมีบริจาคที่ไหนบ้าง มีบัญชีตรวจสอบได้ นะครับ ก็เดี๋ยวช่างใหญ่จะ ไปปรึกษาหารือให้มันตกผลึกให้มันได้ข้อสรุปก่อนนะ นะครับก็ยังคิดอยู่นะครับถ้ามีการล็อกดาวน์สามเดือน สองเดือนหกเดือนปีหนึ่งนะพวกเราจะอยู่ยังไง นะครับ จะบีบให้พวกเราไปลงถนนนะครับประท้วงเราพวกเราก็ไม่ไหวนะครับจะกินข้าวสามมื้อพวกเราก็แย่อยู่แล้ว นะครับ พวกเราก็ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้มานะ นะครับ สิ่งที่ ช่างตัดผมช่างเสริมสวยที่อะไร ที่ติดโควิดเนี่ย ที่น่าเป็นห่วงคืออะไร เขาเดินทางไปรักษาที่บ้านเกิดไม่ได้อีกเนื่องจากไม่มีใบรับรองจากแพทย์นะครับ นะครับมันก็จะออกจากพื้นที่สีแดงไม่ได้ นะครับ ยกเว้นอะไร ยกเว้น ผู้ป่วยที่ติดโควิดช่างตัดผมนะครับได้ใบรับรองแพทย์ อนุญาตให้ออกนอกพื้นที่ต่อจะต้องแจ้งอะไร สาธารณสุข จังหวัดนั้นๆอำเภอนั้นๆอสมนั้นๆนะครับฝ่ายอะไรฝ่ายปกครองตำรวจทหาร ผู้ว่าราชการกรุงเทพหรือว่าผู้ว่าอะไรผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอในการเซ็นรับรองเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปรักษาที่บ้านเกิดนะครับ อ้าวติดปัญหาเรื่องอะไร ไม่มีรถรับส่งอีก นะครับ ต้องเสียค่าน้ำมันเสียค่าคนขับอีกนะครับ บางท่านก็ โชคดีนะครับอย่างเช่นจังหวัดมหาสารคามนะ นะครับ คุณช่องซองดูฮีนะครับก็ ประสานงานกับอาจารย์นงมหาสารคามนะ นะครับช่างตัดผมที่ อยู่จังหวัดมหาสารคามถือว่าโชคดีนะ ซองดูฮีเนี่ยเขาเป็นยูทูบเบอร์นะครับเกี่ยวกับตลกปกฮานะ ก็ บอกเลยบอกผ่านอาจารย์นงมหาสารคามว่า ถ้ามีนะครับ พี่น้องสารคามที่อยากจะกลับบ้านเขาจะมีรถรับส่งฟรีเลย เลี้ยงน้ำอีกต่างหากนะครับแต่ข้าวมันไปถามเอาเองนะว่าเขาเลี้ยงหรือเปล่า นะครับถือว่าโชคดีนะ ยูทูบเบอร์นะครับท่านนี้นะครับก็เคยติดโควิดนะของ คุณซองดูฮีนะแต่ตัวนี้ก็รักษาหายแล้ว นะครับ แต่โชคดีนะครับที่ลูกศิษย์ช่างใหญ่นะ ไม่ติดโควิดแต่เราก็ต้องนึกถึงนะครับเพื่อนร่วมอาชีพนะครับว่าถ้าติดโควิด จะไปพึ่งใครนะครับ เดี๋ยวนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์ความคืบหน้า ยอดติดเชื้อของช่างตัดผมนะครับก็เดี๋ยวจะมอบ นะครับมอบหมายให้นะครับอาจารย์นงสารคามนะ นะครับชื่อเล่นท่านชื่อจ่านงหลงทีพนะ ท่านก็ไป ไปเป็นด่านหน้าเลยไปเป็นนักรบด่านหน้าเลยในการสู้กับโควิดด้วยการอะไรส่งนะครับข้าวสารอาหารแห้ง ส่ง อติอะไรนะ ส่ง เวชภัณฑ์นะครับยารักษาโรคฟ้าทลายโจรพาราเซตามอลนะครับให้กับช่างตัดผมที่กักตัวอยู่ที่บ้านนะ บางท่านก็ ป่วยอาการหนักเลยครับ บางท่านก็มีแรงลุกขึ้นมาหุงข้าวได้บางท่านก็ป่วยนอนซมเลย ทีนี้ก็อย่าไปรังเกียจเขานะครับสำหรับ พี่น้องประชาชนหรือว่า ช่างตัดผมที่ติดโควิดนะเขาก็คือมนุษย์เขาก็คืออะไร คนทำมาหากินมันเป็นเพียงว่ามันซวยเฉย ไม่รู้ติดมันยังไง ช่างใหญ่ยืนอยู่นะครับ กลางถนนนะครับในหมู่บ้านเนี่ยก็คืออะไร มันโล่งครับช่างใหญ่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะพานะครับ ไปดูนะครับ หมู่บ้านสำนักงานขายนะครับว่า อยู่ตรงไหนนะครับ นะครับ สำนักงานขายนะครับที่นี่ก็ ช่างใหญ่มาอยู่ก็จะสองปีแล้วนะ ถนนกว้างครับ น่าจะ สิบสองเมตรอะนะครับดูจากสายตานะ รถวิ่งสวนกันสบายๆครับ สำนักงานขายนะครับที่เดอะเอเทียมเนี่ยถนนพหลโยธินห้าสิบสองนะ เปิดทุกวันนะเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง ห้า สอง ห้านะ ที่หมู่บ้านเนี้ย ก็เป็นหมู่บ้านนะครับขนาด ไม่ใหญ่นะและก็ไม่เล็ก มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหลังคาเรือนนะครับกำลังสร้างนะครับ เพื่อนพี่น้องท่านใดนะครับอยากจะซื้อบ้านนะครับมาอยู่ใกล้ๆช่างใหญ่ก็ มาสอบถามนะเบอร์โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะวางไว้ใต้ คลิปวิดีโอนะครับช่องทางการติดต่อนะใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ลุ้นนะครับลุ้นไปด้วยกันว่า พรุ่งนี้ เศร้า ไม่ได้เปิดร้านหรอกไม่ได้เปิดร้านตัดผมหรอก โรงเรียนเสริมสวยอ่ะปิดมาสองเดือนแล้ว อย่างเช่นโรงเรียนเสริมสวยของอาจารย์ชาติ ที่อยู่สมุทรปราการนะ ตอนนี้ปิดไปแล้วสองเดือนแล้วตอนนี้อาจารย์ชาติก็ หาทำเล ทาสีครับเช่าห้องเตรียมที่จะเปิดร้านตัดผมนะ ตอนนี้คงทาสีรอไปอีก เปิดไม่ได้ นะครับ เปิดไม่ได้อีก ก็เหนื่อย เหนื่อยกัน เห็นนะครับนี่ก็เป็นป้าย สำนักงานขายนะ ติดต่อสอบถามได้โดยตรงเลยครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง ห้า สอง ห้า นะ ในโครงการนี้นะครับก็จะมี เห็นได้ข่าวว่าจะมีสระว่ายน้ำด้วยนะแล้วก็จะมี สวนสาธารณะด้วย สวนหย่อม นะครับ สำนักงานขายก็จะมีหมาตัวหนึ่งอยู่ข้างใน หมาพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ นะครับเมื่อกี้ช่างใหญ่เดินเข้าไปก็เห่านะ เห่าห้องห้องห้องเลย ยืนนานก็ปวดขาครับนั่ง รถกอล์ฟของโครงการเนี่ย มืดไหมหน้ามืดไหม หน้ามืดไหม ก็ ทาวน์เฮาส์นะที่นี่ก็มีราคาตั้งแต่ ล้านกว่าบาทขึ้นไปนะ นะครับ ลมโกกดีนะครับบริเวณนี้นะ ก็ ที่ วัดราชนิยมธรรมหรือว่าวัดหนองผักชีนะ ตอนนี้นะครับทางกรุงเทพมหานคร นะครับร่วมกับ สำนัก สาธารณสุขอนามัยหกสิบเอ็ดนะที่เขตสายไหมแล้วก็ วัดหนองผักชีนะ ร่วมกันนะครับ จัดตั้งศูนย์พักคอยนะครับ ผู้ที่ติดเชื้อโควิดไม่มีเตียงนะ นะครับก็เป็นข่าวดีนะ ทางกรุงเทพมหานครนี้เขาก็ ตั้งจุดนะครับพักคอยนะครับ ประมาณหกสิบกว่าจุดนะหกสิบเขตนะครับ ก็อยากให้อะไรมีการตั้งโรงทานด้วยตอนนี้คนหิวข้าวนะครับคนตกงานเยอะ ครับบางเห็นที่มีข่าวนะครับมีอะไร คนตายริมถนน เศร้าเลย จะไปตรวจโควิดนี่ก็ต้องมีเงินแปดร้อย ในการตรวจโควิดที่คลินิกนะ ถ้าอยากจะซื้อชุดตรวจเป็นอะไรเป็น เป็นลักษณะ ชุดตรวจขนาดเล็กนะครับก็สี่ร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อยแล้ว ตรวจ ตรวจเพื่ออะไรลดความกังวลลดความกลัวลดความหวาดผวานะ ทำให้ทุกคนนะครับ มันมีรายจ่ายนะครับเครียด ก็เพื่อความสบายใจก็หาซื้อตรวจเรานะครับ ก็วันนี้ ให้กำลังใจทุกคน สู้นะครับสู้อย่างอะไร สู้อย่าง มีเกียรติแล้วก็อะไรมีศักดิ์ศรี แล้วก็ต้องมีความกล้านะครับ ตุนข้าวไว้เยอะตุนข้าวสารอาหารแห้ง นะครับวันนี้ก็ หกโมงห้านาทีแล้ว นะครับเริ่มมืดแล้วนะครับจะจะถึงสามทุ่มแล้ว พวกเราก็ ต้องรีบเข้าบ้านครับ ก็เดี๋ยวได้ความคืบหน้ายังไงนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะมา แจ้งข่าวอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอปรึกษาหารือกับครูบาอาจารย์ก่อน นะครับทุกท่าน วันนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ